โดนอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงเดจาวู ทีนี้เป็นไงบ้างเออทีนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวรู้ทีนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวรู้คนแล้วนะครับวันนี้เราพบกับ ป๋าหมวกปกหมาอย่างเช่นเคยครับผมมา มาเจอกันไลกี้เนโกะนะไป ลุย ไปดูซิ เหมียวเหมียวจะมาไหม ไปกันที่สองร้อยกะโหลกโอ้โห มาดูนี่วัดเลยวัดเลยวัดเลยหน่อยวัดเลยหน่อยสามร้อยยี่กะโหลก ไหนดูนี่ต้นเดือนเป็นไงบ้างดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิโอ้โห ยังนะยังนะดูนี่ต้นเดือนเป็นไงบ้างสองร้อยกะโหลกอือหือ สี่ร้อยกะโหลกดีกว่าวัดใจวัดใจเนี่ยวัดใจแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห มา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 เหมียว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 อือหือ หิวเลยนะ เห็นอือหือหิวอะไรไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมไปหกพันกะโหลก วัดไปเลยนะท่านผู้ชม <coughs> จะได้รู้ว่าใครหมู่หรือจ่าอุ้ยสองสี่หกท่านผู้ชมหกเตอร์ ผมก็คิดว่ามาแค่นั้นโอ้โห จะลุ้นนั่นหน่อยผมก็คิดว่ามันหลอกโอ้โหทีนี้ก็มาดีไม่เหนียวไม่เหนียวมาเลยเหมียวเหมียว โอ้โห เหมียวเหมียวมาก่อนเหมียวเหมียวมาก่อน ผมไม่สนใจอะไรผมสนใจแค่เหมียวมาก่อนจัดไปเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวของป๋ามาหน่อยสิจ๊ะอืมมา อีกนิด อีกนิดนึงได้ป่าวอ่ะเออมาดิมาดิซูชิซูชิมาซูชิโอเคหวานเจี๊ยบโบ๊ะอือหือละมุนลิ้นเลยอย่างนี้ สามพันหนึ่งร้อยก็ ไปกันต่อสิบหกเบอร์ไปดิโบ๊ะเพ เชอะมีอีกแล้วพระพระโป๊ะโป๊ะไม่มีนะไป โบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะโอเคเอาไปก่อนเลยเหมียวเหมียว เหมียวไม่ต้องแล้วขอเบอร์แล้วกันไปโซเบอร์หน่อยเร็วไปเอาหน่อยเว้ย แกงแกงกูจะแกงแกงแบง แล้วยี่สิบสองเบอร์แล้ว ยี่สิบสองเบอร์แล้วชูอภินิหารหน่อยไป โอ้โห มาโอ้โห พี่เตอร์อย่าเพิ่งมาเกะกะได้ไหมอะ ขอหน่อยเหอะท้ายพายุท้ายพายุโชว์หน่อยดิท้ายพายุโชว์หน่อยดิ เออนั่นแหละท้ายพายุโชว์หน่อยมาดิ มาสิครับท่านผู้ชม ท้ายพายุสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่กิโลไป หืมหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อือรอดตายแล้วท่านผู้ชม เจ็ดแปดสี่ศูนย์กันหลอกนะท่านผู้ชมจัดไปหกพันกะโหลกนะขอวัดใหม่อีกทีนึงแบบว่าเหมือนเหมือนจะอั้นอะอั้นอั้นไงไม่รู้อะ ตอนนี้ลุ้นไหมลุ้นไหมโอ้โหมาสี่นะ ตาเมื่อกี้มาสิบสามสิบสี่เกือบแย่นี่มาสิบ บอกเลยโซเบอร์ไป <coughs> โชว์อภินิหารไปเลย มารู้จักน้อยไปแล้ว มาน้อยแต่มานะเดี๋ยวรู้จักไป <coughs> เฮ้ยอือซูชิ แม่ <coughs> ไม่มีอะไรมาเลย เอาดีๆนะท่านผู้ชม ป๋าหมกมาดีนะเออ มาให้แบบชื่นใจหน่อยโอ้โหอย่านิ่งอือหือ ท้ายพายุหรือเปล่านะไม่รู้เดี๋ยวมาดูนะ เคยรอมานานแสนนานแล้วท้ายพายุแบบเฟี้ยวๆไม่เคยเจอไม่เคยพบเลยนะ อือหือคุณเธอ เอาดีๆนะเออ คุณเธอซูชิไปดิอือหือคนละแบบกันเลย ท่านผู้ชม ยับเยิน ยับเยินผมนี่ยับเยินเลย ผมนี่ยับเยินไปที่สี่ร้อยกะโหลกเลยไป วัดไปดิ มา สายวัดวัดไป สายจักรพรรดิก็งัดมาเออมาดิสายไหนกันสายไหนคนละสายกันเว้ย สายไหนไม่รู้แหละรู้เลยท่านผู้ชม ผมว่าสายเส้าหลินมาดิเส้าหลินน่ะ หลินปิงอ่ะเรารู้จักอืได้มาสองพันสี่กะโหลกก็รู้เรื่องอยู่นะ เช็คที่พันกะโหลกไปดิเออเนี่ย เนี่ยบึ๋งอีกทีนึงมาดิมาดิ ใครให้โหดกว่านี้เปล่าฮะ มีใครให้ให้โหดกว่านี้เปล่าดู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 มีใครให้โหดกว่านี้เปล่า วัดมาดิงัดมาดิมีใครให้โหดกว่านี้เปล่างัดมา ท่านผู้ชม หกพันกะโหลกแบบนี้เราต้องไปคุยกันข้างในนะ คุยกันที่หกพันกะโหลกข้างในหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างไป มาเหมียวจัดไป <coughs> เดี๋ยวเสียชื่อหมดไป มาดิมาดิ มาแล้วมาก่อนเลยเหมียวเหมียวมาก่อนเลย เหมียวเหมียวมาก่อนแล้วก็แทกไปหน่อย มาโบเบ๊ะอือหือเกือบนะเกือบโบเบ๊ะหุยติ้ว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 มาแล้วรู้เรื่องเรารู้เรื่องเดี๋ยวโดนติ้ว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 นี่อ่ะไงอ่ะ <coughs> ติ้วแน่ อืม ติ้วแน่ถ้าแม่ไม่ว่านะจ๊ะอือหือเกือบแล้วท่านผู้ชม เกือบเทพมาดิอืมโบ๊ะเชอะเฉิมนะ เออมีหลายนะครับหลายหลาย เออไหลต่อนะท่านผู้ชมอือหือ โอ้โหเกือบได้ไหลเชี่ยวนะไปแปดเบอร์ไปท้ายพายุโชว์อภินิหารไปเออ มาดิ รู้จักท้ายพายุน้อยไปแล้วไป รู้จักท้ายพายุน้อยไปแล้วไปดิเออ เออสวยงาม อืม พันสี่กันหลกนิ่มๆโอ้โหท้ายพายุไปเลยยี่สิบแปดเบอร์ท้ายพายุโชว์ไปดิ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง จะได้รู้ว่าเบอร์เป็นยังไงโอ้โห โดนอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงเดจาวู ทีนี้เป็นไงบ้างเออทีนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวรู้ทีนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวรู้เป็นไงอ่ะเดี๋ยวรู้ท่านผู้ชมสามหมื่นกะโหลกท่านผู้ชม เป็นไงอ่ะเดี๋ยวรู้ได้ลุ้นได้ลุ้นเอามาลงมา ลงมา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 อือหือ ท่านผู้ชม ข้างนอกก็มันเป็นเรื่องอยู่นะเนี่ยสามหมื่นสามพันกะโหลกนะ โอ้โห ของจริงข้างนอกของจริง มาดิ มาดิ ข้างนอกโหดว่ะโอ้โหท่านผู้ชม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ในไม่มาแต่นอกมานะโหย พอแล้วเว้ยไป ก็ฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดคอมเมนต์มานะอยากให้เล่นเกมไหนบอกได้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามป๋าหมกป๋าหมกจะทำคลิปดีๆมาให้ดูเพลินๆตลอดไปเจอกันครับ